พร้อมนะวันนี้ โอเคนะคะ พร้อมนะ
พร้อมนะคะ
พี่ณวัฒน์ครับวันนี้เป็นไงบ้างสนามบินแตกเลยต้อนรับ 10คนมิสแกรนด์อินเตอร์
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันมากมายขนาดนี้ก็ถือว่าเราไปปฏิบัติภารกิจของเราในนาม MGI Miss Grand International แล้วก็ในนามของคนไทยด้วยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆสำหรับน้ำใจจากทุกๆคนครับ
แต่วันนี้เนี่ยชาวต่างชาติก็มาให้กำลังใจไม่แพ้คนไทยเลยค่ะพี่ณวัฒน์ขา
ครับก็มีหลายคนที่บินมากับเราด้วย มาส่งอินโดนีเซียนะครับ แล้วมาที่นี่ก็มีกัมพูชานะครับ มีหลายคนที่รออยู่ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็ 10 ปีที่รอคอยครับ ก็ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็จะรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ให้สูงที่สุดครับ
ค่ะมามีล่ะครับเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นเลยว่าแบบคนไทยเนี่ยต้อนรับ top 10ของเราอย่างอบอุ่นมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามพี่วัดนิดหนึ่งงานแรกที่เราจะต้องแบบว่าเจอ10คนเลยคืองานอะไรครับพี่วัดแบบอีเวนต์ยิ่งใหญ่ไหมครับพี่วัด
ก็จะมีรถโชว์นะครับ ขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ ขึ้นไปสระบุรีนะครับ แล้วก็ไปหาดใหญ่ แล้วก็ไปออกรายการหลายรายการ แต่ขออนุญาตไม่บอกที่รายการเพราะเดี๋ยวบางรายการยังไม่ได้เชิญเกรงใจแต่ว่าได้เจอน้องทั้ง10
อ่า
คนแน่ๆในรายการใหญ่ ๆ ในประเทศไทย แล้วก็มีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ในช่วงเร็วๆนี้แต่ขออนุญาตเดี๋ยวพอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแจ้งนะครับ
ค่ะ ถือว่าตารางแน่นเลยใช่ไหมครับบอส
ครับ แน่นครับแน่นขอบคุณทุกคนนะครับยังขายอยู่นะฮะถ้าเกิดใครต้องการให้น้องทั้ง10 คนที่เป็น MGI ให้ทำอะไรก็ยินดีนะครับ ตอนนี้ก็งานเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตถามอิซาเบลล่าหน่อยดีกว่า
โอเค
เทเรซ่า
เป็นยังไงบ้างสำหรับประเทศไทยวันนี้การมาประเทศไทย
How do you feel when you arrive Thailand today? What is your feeling?
Oh my God, I'm so happy, so excited, especially because I received so much love from you guys. You guys gave me strength to fight until the end. And I love you all. Thank you so much.
ค่ะรักทุกคนเขาบอกเขาตื่นเต้นมากแล้วมีความสุขมาก
อ่า
แล้วก็รักคนไทยขอบคุณมากทุกคนค่ะ
ค่ะ มาประเทศไทยอยากกินอาหารเป็นพิเศษไหม
Do you have any favorite foods that you want to try in Thailand?
Yes, the mango sticky rice.
อ๋อจะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
I tried it and I love it. So good, and I'm
อ่า
ค่ะ
excited.
อยากบอกอะไรแฟนๆชาวไทยไหมครับเพราะแฟนชาวไทยก็แบบ support อิซาเบลล่ามาก
You want to say anything to Thai fans?
Yeah, I want to thank them so much because I received so much love from you guys, and you guys are the one that give me strength to fight until the end. So thank you so much. I love you all. Thank you so much.
เขาขอบคุณกำลังใจที่ให้เขานะคะทำให้เขามีวันนี้ได้ขอบคุณกำลังใจจากแฟนไทยของชาวไทยทุกคนค่ะ
โอเคค่ะถามอิงฟ้าบ้างดีกว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน วันนี้จะพาทั้ง9คนเพื่อนๆทั้ง9คนไปเที่ยวไหนบ้างคะ
โหคิดว่าเที่ น่าจะอาจจะต้องเป็นช่วงเดือนธันวาค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีแบบหมอลำเนาะ
อ่า
ตลอดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเราได้เห็นตารางคร่าวๆแล้วก็ตารางแน่นมาก ก็คงจะพาเพื่อนๆแบบลุยงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอย่างเงี้ยได้แบบไปติดตามดูตามงานที่ไปให้กำลังใจได้ที่หน้างานก็ไปได้อะไรเงี้ย
วันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นแฟนๆทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยมาให้กำลังใจ10คนมิสแกรนด์แบบว่าล้นหลามมาก
ก็เกินคาดนะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมันเป็นการกลับบ้านที่แบบอบอุ่นมากๆรู้เลยว่าแบบบางคนมารอตั้งแต่บ่ายโมงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออดีใจค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้บอกเพื่อนๆหน่อยว่าประเทศไทยคือมันจึ้งมันตาจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยคือคุณจะได้พบ อะไรแบบว่าจึ้งๆแน่นอน
จริงๆไม่ต้องบอกหรอกเขารู้อยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าก็ดูจากตัวแทนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจี๊ดใช่ไหมเราเล่นนะคะ
เอ อ
ก็หลายๆคนเขาก็ตื่นเต้นมากในการแบบจะได้ไปเที่ยวทำงานด้วย แล้วก็ตั้งแต่มาทุกคนก็บอกเลยว่าแบบ warm welcome อยู่แล้วสำหรับแบบคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยสิ่งแรกเลยที่อยากจะให้เพื่อนๆได้สัมผัสก็คือคนไทย ว่าแบบน่ารักมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
ค่ะอยากให้หมามีแล้วก็อิงฟ้าเป็นตัวแทนนะคะมิสแกรนด์เลยขอบคุณแฟนๆที่มาวันนี้หน่อย
โอเคอ่ะอิงฟ้า
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ รักแล้วก็ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือว่าเพื่อนๆ top 10ทุกคนในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่มาต้อนรับกลับบ้านอบอุ่นหัวใจมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานของพวกเราว่าจะมีผลงานอะไรบ้างหลังจากนี้ร่วมกันกับ Top 10 Miss Grand International ค่ะ
Isabella, can you say thank you on behalf of the top 10 to the Thai fans who come here today?
Yes. ขอบคุณค่ะ for all of you guys. Thank you so much for everything. We are so happy to be here today. Thank you for receiving us so well. ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
โอเคค่ะ
อยากให้ถามที่เหลือด้วยค่ะว่ามาเหยียบทางประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ แต่ละ คน
Okay, for each of you, how do you feel?
I'm excited. I'm happy to be in Thailand finally, and I get to represent my country, Colombia. So very happy.
Okay.
I feel overwhelmed right now because there's so many people here and
Okay.
And this is most of our first ever time here in Thailand, and receiving so much love and so much support is so special to us. So ขอบคุณค่ะ Thailand, we love you.
Okay.
And I'm so happy to be here, so excited to get to know Thailand and Thai fans are the best. Thank you so much. I'm so happy to be here, my fifth time in Thailand. ขอบคุณค่ะ ฉันรักคนไทย
Thank you everyone for the warm welcoming. หนูอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจากใจเพราะว่าตอนนี้หนู
เป็นคนไทยแหละ
มีแฟนคลับที่เมืองไทยแล้วจะมาเที่ยวบ่อยๆ แล้วก็มีพิงฟ้า
โอเค
อยู่ที่นี่จะมาเที่ยวบ่อยๆ
I want to say thank you so much to all pageant lovers in Thailand. Thank you so much for always supporting all my sister in here. And this is second time I'm coming to Thailand, and I hope after for this moment, I want to go to another place in Thailand because I know Thailand have a lot of beautiful places.
โอเค
It's my first time in Thailand. Thank you so much for all the love and support. I have received a lot of love and support from Thailand. Thank you so much. I'm so excited because finally I'm here <laughs> with all of my team. Thank you so much.
ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่า we are Grand the one and only
Okay, everybody say the same thing at the same time. Count 3, 2, 1. We are grand, the one and only. Oh, I count, okay?
Okay.
3, 2, 1.
We are Grand, the one and only.
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณมากที่มานะ ขอบคุณนะคะ